วิธีเริ่มต้นลดน้ำหนักด้วย IF 12/12 โดยใช้สูตร 4-4-12 ค่ะ 4-4-12 นะคะ เป็นการที่เราเนี่ยค่ะไม่กินอะไรระหว่างมื้อนะคะ เช่นเราตื่นขึ้นมา 6 โมงเช้านะคะ เราจะเริ่มทานอาหารเช้ามื้อแรกที่ 7 โมง ให้เวลาทาน 1 ชั่วโมงนะคะ ก็คือไม่เกิน 8 โมงนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ตั้งแต่ 8 โมงไปจนถึงเที่ยงนะคะ ช่วงนี้เราจะงดการทานนะคะ ทานได้เฉพาะน้ำเปล่า หรือเครื่องดื่มที่ไม่ใส่น้ำตาลเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ มื้อเที่ยงค่ะ เริ่มทานตั้งแต่เที่ยงไปจนถึงบ่ายโมง ให้เวลาการทาน 1 ชั่วโมง หลังจากบ่ายโมงจนถึง 5 โมงเย็นนะคะ เราจะงดนะคะ ไม่ทานอะไรเลยนะคะ จนมาถึงมื้อเย็นนะคะ 5 โมงถึง 6 โมงเย็น ให้เวลาการทานช่วงนี้ 1 ชั่วโมงนะคะ และตั้งแต่ 6 โมงเย็นนะคะ จนไปถึงนะคะ 6 โมงเช้าของอีกวันหนึ่ง ช่วงนี้เป็นช่วงที่เรางดทานนะคะ เลยเป็นที่มาของสูตรนะคะ 4 4 12 ค่ะช่วงที่เราหยุดทานนะคะ ร่างกายยังจำเป็นต้องใช้พลังงานค่ะ ฉะนั้นร่างกายจะสลายไขมันเก่านะคะ ที่อยู่ที่หน้าท้อง ต้นแขนต้นขามาใช้ทำให้เพื่อนๆผอมนั่นเองค่ะ